โพธาราม
อาจจะง่ายดิอาจจะใส่ตรงไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปโดน
เอาทำไม
จะโดน จะโดนไหมครับ ต้องโดนไหมครับพี่
โดนอาจจะว่าอาจจะไม่ต้องแหก
เจอลูกเมีย
ต้องแหกไหมคะ
เออ งั้นเดี๋ยวอันนี้พี่อื้อเลยไม่ได้นะเพราะว่าต้องโดนไหม
ลูกเมียลูกเมีย
พี่บอกอื้อ ต้องต้องต้องโดนไหมพี่ อื้อพี่
เจอลูกเมีย
โอ้โดนก็โดนอาจจะไม่ต้องแบบอาจจะแค่โดนโดนแต่แต่อาจจะไม่ต้องแหก
ต้องแหกไว้พี่
ไปอยู่
อื้ออย่างเดียวอ่ะ
โอเคไปก็ไป
เอาไปก็ไปมา
อาจจะได้แต่ละฉากแล้ว
ห้า สี่ สามสอง
โอ้
happy อะ happy happy ไหม
อันน่ะ happy ถึงกับต้องเต้นเอาสิลูกเอาสิลูกเต้นดิ
อะไร
อะไรอ่ะ
โทรศัพท์มา
มาอะไรอ่ะ
ธุรกิจก็ได้ไปแล้ว
ใครอ่ะใครมา
ประธานสันติ
เอาอะไรอีกมา
นอกจากคุณจะต้องเอาเนื้อโคขุนโพนยางคำไทยเฟ้นชั้นดีมาที่ Kitchen Stadium แล้ว คุณยังต้องไปที่แหล่งกำเนิดของเนื้อโคขุนโพนยางคำไทยเฟ้น
ฝรั่งเศสอ่ะ
ตัว
ได้ดิเดี๋ยวไปที่อะไรนะรู้รู้ป่ะ นั่นรู้บ้า
โอ้โหเขาบิด
อะไรอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เมื่อเขาไปแล้วไม่ต้องกลับมา
ต้อง ไปถึงแหล่งต้นตอของการผสมพันธุ์วัว โคขุนโพนยางคำ
ไม่ใช่ฮะที่เราโดยการไปผสมพันธุ์เทียม ทำนี้ก็ได้ เอออะไรลูกอะไรลูกอะไรอะไรอีกอะอะไรอีกอะ
เอาเอาเลย
เฮ้ยทันแล้วอ่ะอะไรเนี่ย ห้าสี่สามสอง
พ่อเอาอีกแล้วอ่ะ
อะไรอีกอะไรอีก
โดยการ ไปผสมพันธุ์เทียมด้วยตัวคุณเอง
พี่หมอนครับ คืออะไรเนี่ย
เป็นไรเขาเนี่ยนะ
ยังไงคะ
พี่หมอนยังไงเนี่ย ตัวผู้
ห้าสี่สามสอง
พี่หมอนยังไงอ่ะ